น้องจูนหลับน้องจูนไม่เล่นด้วยเหรอโชค น้องจูนไม่เล่นด้วยนะพี่โชค พี่โชคน้องจูนไม่เล่นด้วย นะพี่โชค วันนี้พี่โชคไม่ได้ดื่มน้ำชาใบโหระพาเลยนะ เดี๋ยวแม่จ๋าต้องเอาน้ำชาใบโหระพา ให้พี่โชคดื่มนะ ป้องกันโรคหัดแมวนะคะ ตอนนี้พี่โชครอดตายมาได้แล้ว นะ เดี๋ยวรอ คุณป้าน้อย ส่งตังมานะคะ เดี๋ยวจะพาคุณพี่โชคกับน้องจูน ไปหาสัตวแพทย์นะ ฉีด วัคซีนนะ คุณน้องจูนเหนื่อยนะ คุณน้องจูนเรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้พี่โชคมาเล่นด้วยไม่เล่นเลยนะน้องจูนนะ